เราจะรู้ได้ไงว่าตัวผู้ตัวเมียมันเป็นไงแม่
เนี่ยตัวผู้ตัวเล็กๆเนี่ย
อือฮึ
ตัวเมียตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
แค่นั้นก็พอตัวเล็กตัวใหญ่นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แม่มะลิเลี้ยงแมงดามานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะ โอ้นี่แหละปีที่6ค่ะ
เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ของวงการการเลี้ยงแมงดาเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเราได้พ่อแม่พันธุ์มาเนี่ยโรงเรือนเนี่ยวิธีการเลี้ยงมันเป็นยังไงครับ
จ้า นี่แหละกันเป็นบ่อธรรมชาติยิ่งดีที่สุดอันดับหนึ่ง
อือฮึ นี่ครับธรรมชาติจริงๆครับนี่
แม่น
จะมีดินมีอะไรมาอย่างนี้เลย
แม่น ถ้าบ่มีสถานที่แท้ๆคือเป็นบ่อกระสังบกคันสมมุติว่ากระสังบก2 คูณ 3นี่เฮามีลูกออดมาใส่วางโลหนึ่งต้นเดือนปลายเดือนอย่างนั้นก็เดือนละ2เทื่อนี่แหละเท่านั้นละ2
โอ
ครั้งพอ
้ กระชังบกขนาด2 คูณ 3เนาะแม่
จ้า
อย่างเงี้ยจะใส่พ่อแม่พันธุ์ได้ประมาณกี่ตัว
200ตัวก็ได้ถ้า200ตัวนี่ตัวผู้สัก50ก็พอแล้วจ้า
แปลว่า1 ต่อ 3
ค่ะ
โอ้ยอิจฉาไอ้แมงดาแล้วเนี่ยแม่แหมตัวผู้ตัวเดียวได้มีผู้สาวตั้ง3คนเนาะโอ้นี่คืออัตราส่วนที่เหมาะสมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
ถ้าเขาเริ่มผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเขาจะเริ่มวางไข่นานไหม
สมพันธุ์แล้วก็สิประมาณสัก2 เดือน3 เดือนเดือนที่4มันก็จะวางไข่ ธรรมดาปกติมันก็จะไข่หน้าฝนเฮามาเฮ็ดสปริงเกอร์ใส่จังซี่ก็สิ3 ครั้ง
ทีนี้แมงดาเราก็กระพือปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บโอ้โหนึกว่าฝนตกออกมา featuring กันเลยเนาะแม่เนาะเอาแม่ตั้งแต่เขาขึ้นไข่เนี่ยกี่วันเขาถึงจะฟัก
จ้า คันร้อนๆก็7 วัน 8 วันหรือ 10 วันนั่นล่ะ
เอ้า แค่นั้นเองบอก
ค่ะ
อายุไข่เขานานไหม
จะว่าตัวนานบ่นานเนาะหม่องนี้เพราะว่ามันก็เรื่อยๆเห็นตัวตายเฮาไปทำแก้วขาย
อย่างนี้แปลว่าการเลี้ยงแมงดาเนี่ยเราไม่มีอะไรต้องเสียเลยตายอย่างนี้เราก็เอาไปทำแจ่วทำอาหารกินได้
ค่ะ แม่นก่อน
ส่วนตัวที่มันเหลือเราก็เลี้ยงไว้ให้มันแพร่พันธุ์
จ้าจ้า
ขยายพันธุ์ให้เราอีก
แม่นค่ะ